หนึ่ง สอง สาม อ่ะถ่ายวิดีโอเหรอไปไหนลูก บูนอ่ะถอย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  อ่ะถอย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 เอาไปไหนเอามามามาเร็วเร็วเร็ว บูนทางนี้ลูกทางนี้ จ้าเอ เออบูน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 โอ้ เอาบึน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 เร็ว เอาขึ้นทำไมอ่ะอันตรายนะระหว่างโดยสาร ระหว่างโดยสารยืนไม่ได้ บึนบึนแล้วบึนบึน บึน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 1 2 3ไปเลย โอ้ มีบอลด้วยเหรอ เร็วเร็ว มีบอลโอ้ โอ้ โอ้มาลงมาเล่นบอลข้างล่างมา ล้อครับยกล้อ มาเล่นบอลเล่นบอล
นี่ก่อน
บึนบึนด้วยเอา
นี่พ่อไปเก็บอ่ะพ่อไปเก็บอ่ะ
บอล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 เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย
มาเล่นบอลกันมา นี่